อำเสียงหนักแน่น เผยภาพจริง วินาทีแห่งความเร็วและพลังที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่ได้รับการขนานนามว่า เอฟ สิบหก แห่งท้องถนนรถที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อพิสูจน์ว่าพลัง ความเร็วและความแม่นยำสามารถถูกถ่ายทอดจากเครื่องบินรบสู่รถยนต์ได้จริง เสียงดนตรีค่อยๆเร้าอารมณ์ขึ้นภาพซูมไปที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเส้นสายคมกริบเหมือนปีกเครื่องบิน ดวงไฟคู่หน้าเปล่งประกายราวกับดวงตาของนักล่าในความมืด รถคันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแค่ขับ แต่เพื่อโจมตีทุกถนนที่มันเหยียบผ่าน ทันทีที่เครื่องยนต์สตาร์ทเสียงคำรามดังกึกก้องเปรียบเหมือนเสียงเครื่องยนต์ไอพ่น เอฟ สิบหก ที่พร้อมจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกจังหวะการเร่งคือการปลดปล่อยพลังอย่างบ้าคลั่ง เหมือนระเบิดพลังใส่คู่แข่งโดยไม่มีใครหยุดได้ เสียงผู้บรรยายตอกย้ำว่า นี่ไม่ใช่แค่การขับรถแต่คือการบังคับยานรบส่วนตัวบนพื้นถนน กล้องจับภาพขณะรถพุ่งออกจากเส้นสตาร์ท ตัวรถกดต่ำไปกับพื้นถนนลมแหวกออกจากข้างลำตัวราวกับลูกกระสุน ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความแม่นยำ การควบคุมพวงมาลัยตอบสนองทันใจ ไม่ต่างจากนักบินที่ใช้จอยสติ๊กควบคุมเครื่องบินรบในสนามรบ บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความตื่นเต้นภาพสโลโมชั่นเผยให้เห็นล้อหมุนเร็วราวกับกำลังละลายยางกับพื้นถนน ทุกครั้งที่รถเลี้ยวเข้าโค้งเสียงยางเสียดสีกับพื้นดังกรีดร้อง เหมือนการปล่อยพลุสัญญาณในสนามรบ รถคันนี้ไม่ได้แค่เข้าโค้งแต่เหมือนโจมตีโค้งนั้นให้ยอมจำนน ภาพตัดสลับไปยังการดีไซน์ภายในเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงถูกออกแบบให้โอบกระชับผู้ขับเหมือนเก้าอี้นักบิน ด้านหน้ามีจอ เอช ยู ดี ที่แสดงผลชัดเจนเหมือนห้องนักบินเครื่องบินรบทุกประการ เข็มวัดรอบค่อยๆขึ้นสู่ขีดแดงขณะที่เสียงบรรยายดังขึ้นว่า ทุกตัวเลขที่ปรากฏไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขแต่คือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังควบคุมพลังงานที่พร้อมจะระเบิดออกทุกเมื่อ ผู้บรรยายเดินเรื่องต่อด้วยการเปรียบเทียบ ถ้าเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก สามารถทำความเร็วเหนือเสียงรถคันนี้ก็สามารถทำให้หัวใจคุณเต้นเร็วเกินกว่าที่เคยสัมผัส จาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียงไม่กี่วินาทีการเร่งที่รวดเร็วราวกับปล่อยขีปนาวุธจากกลางยิง ไม่มีการหน่วงไม่มีการลังเลทุกครั้งที่เท้ากดคันเร่งคือการปล่อยระเบิดแห่งความเร็ว บรรยากาศในวิดีโอค่อยๆดำเนินต่อด้วยเสียงยกย่องจากผู้ทดลองขับ มันไม่ใช่รถธรรมดาเลย มันคือสัตว์ร้ายที่ถูกควบคุมให้อยู่ในกรอบ และคุณคือผู้เดียวที่กุมสายบังเหียนของมัน น้ำเสียงของเขาสั่นด้วยความตื่นเต้นเหมือนเพิ่งผ่านการบินรบจริง ภาพเปลี่ยนไปเป็นท้องถนนในเมืองยามค่ำคืน ไฟนีออนสะท้อนบนผิวรถคันนี้เหมือนแสงแฟลร์ในสนามรบ ทุกการเร่งแซงคือการพุ่งทะลุกำแพงอากาศ รถคันอื่นที่อยู่รอบข้างไม่ต่างจากเป้าหมายที่ถูกทิ้งระเบิดและหายไปในพริบตา เสียงบรรยายกล่าวว่า นี่คือเหตุผลที่ผู้คนเรียกรถคันนี้ว่า เอฟ สิบหก แห่งท้องถนนมันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรแต่คือสัญลักษณ์ของพลังความกล้าและการครอบงำ เมื่อเข้าสู่การทดสอบในสนามจริง รถถูกปล่อยบนแทร็กยาวที่เต็มไปด้วยโค้งซ้ายขวา ความเร็วไม่เคยตกต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ทุกโค้งถูกเจาะทะลุเหมือนการซ้อมรบในสนามจริง เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มประสานกับเสียงหัวใจของผู้ชมที่เต้นแรงขึ้นทุกขณะ คนดูที่เฝ้าดูฟุตเทจนี้เหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องสั่งการ มองเห็นภาพจริงตรงหน้าโดยไม่ถูกตัดต่อ ทุกวินาทีคือหลักฐานยืนยันว่ารถคันนี้คือสุดยอดพลังบนท้องถนนที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน ผู้บรรยายทิ้งท้ายด้วยเสียงต่ำลึก เมื่อภาพจริงถูกเปิดเผยไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่านี่คืออาวุธลับที่ถูกสร้างมาเพื่อครองทุกเส้นทาง ภาพสุดท้ายคือรถคันนี้หยุดนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด เงาสะท้อนของมันคล้ายกับเงาของเครื่องบินรบที่เพิ่งกลับจากภารกิจรบ ทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆดับลงพร้อมประโยคปิดท้าย นี่คือฟุตเทจจริง วินาทีที่พลังถูกปลดปล่อยและโลกทั้งใบต้องจดจำ เสียงเปิดเรื่องยังคงเต็มไปด้วยพลัง กล้องแพนไปที่ภาพความมืดของสนามแข่งที่ถูกปิดไว้สำหรับการทดสอบลับ แสงไฟสาดส่องเฉพาะเส้นทางด้านหน้า เผยให้เห็นเพียงเงาของรถที่กำลังจอดสงบนิ่งราวกับสัตว์นักล่าที่รอเวลาปล่อยพลัง ผู้บรรยายกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า นี่คือการเปิดเผยครั้งที่สองฟุตเทจลับที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังพลังของรถที่ถูกขนานนามว่า เอฟ สิบหก แห่งท้องถนน เครื่องยนต์ค่อยๆติดขึ้นอีกครั้งเสียงคำรามกึกก้องสะท้อนรอบสนาม ความถี่ของเสียงเครื่องยนต์แตกต่างจากรถทั่วไป มันไม่ใช่แค่เสียงเครื่องจักร แต่คือเสียงหัวใจของสัตว์ร้ายที่กำลังเต้นแรง เมื่อคันเร่งถูกกดลงรอบเครื่องยนต์ทะยานขึ้นราวกับไอพ่นกำลังผลักเครื่องบินออกจากรันเวย์ ภาพสโลโมชันแสดงให้เห็นการสั่นสะเทือนเล็กๆของพื้นดินเหมือนแรงระเบิดที่สะท้อนกลับมาทุกทิศทาง กล้องเคลื่อนไปยังท่อไอเสียเสียงแตกพุ่งออกมาทีละจังหวะเหมือนเสียงปืนกลในสนามรบทุกการระเบิดภายในกระบอกสูบคือการปลดปล่อยพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด เสียงบรรยายกระซิบว่าทุกแรงระเบิดถูกแปรเปลี่ยนเป็นความเร็ว และทุกความเร็วคืออาวุธ เมื่อรถเริ่มออกตัวในสนามทดสอบล้อหมุนเร็วขึ้นจนกล้องแทบจับภาพไม่ทัน เส้นล้อกลายเป็นเพียงงวงแสงสีเงินที่ส่องประกาย ภาพจากกล้องโดรนด้านบนเผยให้เห็นรถพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเบลอหาย เหมือนโลกทั้งใบถูกฉีกออกเหลือไว้เพียงเส้นทางตรงหน้า จากนั้นภาพถูกตัดเข้าสู่ห้องโดยสาร ดีไซน์ภายในถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ราวกับห้องนักบิน เอฟ สิบหก จริงๆ ปุ่มควบคุมทุกปุ่มอยู่ในตำแหน่งที่พอดี เอช ยู ดี ฉายภาพความเร็วรอบเครื่องยนต์และแผนที่เส้นทางตรงบนกระจกบังลม ผู้บรรยายบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่การขับแต่มันคือการปฏิบัติการลับ และคุณคือหัวใจของภารกิจนี้ เมื่อรถเข้าสู่โค้งแรกพวงมาลัยตอบสนองทันทีเหมือนปีกเครื่องบินที่หักหลบการโจมตี เสียงยางเสียดพื้นดังลากยาวแต่ตัวรถยังคงยึดเกาะถนนอย่างมั่นคงเหมือนติดกับรางเหล็ก แรงเหวี่ยงถูกกลืนหายไปผู้ขับยังคงคุมได้เต็มมือความรู้สึกนี้คือสิ่งที่นักบินรบพูดถึงเสมอ การเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่อง เสียงหัวใจผู้บรรยายดังก้องทับเสียงเอฟเฟกต์เขาพูดว่านี่คือวินาทีที่เส้นแบ่งระหว่างคนกับเครื่องจักรถูกกลบหายไป คุณไม่ได้แค่ขับ คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เมื่อรถเร่งออกจากโค้งเข้าสู่เส้นทางตรง เสียงกังหันของเทอร์โบดังแผ่วๆแล้วตามมาด้วยแรงดันมหาศาลที่ผลักร่างกายของผู้ขับจมไปกับเบาะ เหมือนถูกแรงจีกดทับในห้องนักบินการเร่งความเร็วครั้งนี้ไม่ใช่แค่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแต่มันคือการปล่อยขีปนาวุธที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ กล้องจับภาพใบหน้าของผู้ทดสอบดวงตาเบิกกว้างแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจปากของเขาพูดออกมาสั้นๆว่า นี่ไม่ใช่รถ แต่มันคือเครื่องบินที่วิ่งอยู่บนพื้น เสียงบรรยายเสริมว่า ถ้า เอฟ สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมท้องฟ้า รถคันนี้ก็ถูกสร้างมาเพื่อครองถนนทุกเส้นทาง ไม่มีคู่แข่งไม่มีสิ่งกีดขวาง มีเพียงเป้าหมายตรงหน้าและเส้นชัยที่ถูกทำลายทิ้งในพริบตา ภาพเปลี่ยนไปยังการทดสอบระบบเบรก รถพุ่งมาด้วยความเร็วสูงก่อนที่ผู้ขับจะกดเบรกเต็มแรงล้อทั้งสี่ล็อกทันทีแต่ระบบควบคุมขั้นสูงทำงานอย่างแม่นยำ ตัวรถหยุดนิ่งอย่างสงบในระยะเพียงไม่กี่สิบเมตร กล้องสโลโมชั่นจับภาพควันยางลอยขึ้นกลางความมืด เหมือนหมอกควันหลังการทิ้งระเบิด เสียงบรรยายกล่าวช้าๆ ความเร็วคือพลัง แต่การควบคุมคือชัยชนะ ต่อมาภาพเล่าให้เห็นการทดสอบในสภาพถนนเปียก ล้อเหยียบน้ำที่กระจายออกเหมือนระเบิดน้ำย่อย รถไม่เสียการทรงตัวแม้แต่วินาทีเดียว ราวกับว่ามันรู้เส้นทางและควบคุมตัวเองได้เอง ทุกสายตาของทีมทดสอบจับจ้องด้วยความตะลึง ผู้บรรยายเพิ่มน้ำเสียงจริงจัง นี่คือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่มันคือเครื่องมือรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อทุกสภาพสนาม เมื่อเข้าสู่การทดสอบการเร่งแซง ภาพตัดสลับไปยังถนนที่มีรถวิ่งอยู่หลายคัน รถ เอฟ สิบหก แห่งท้องถนนพุ่งออกมาเหมือนจรวด มันแซงผ่านทุกคันในเวลาไม่กี่วินาที ทิ้งไว้เพียงเงาและเสียงเครื่องยนต์ที่ก้องสะท้อน รถคันอื่นกลายเป็นเพียงเป้าหมายที่ถูกทิ้งห่างออกไป ภาพปิดท้ายแสดงให้เห็นรถจอดนิ่งอยู่กลางลานกว้าง แสงไฟสะท้อนบนตัวถังที่โค้งเว้าอย่างสง่างาม เสียงผู้บรรยายกล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำและมั่นคง นี่คือฟุตเทจจริง วินาทีที่ความลับถูกเปิดเผยพลังความเร็วและความแม่นยำได้รวมกันอยู่ในรถคันนี้รถที่ทำให้ทุกถนนกลายเป็นสนามรบ และทำให้ผู้ขับทุกคนกลายเป็นนักบินรบที่แท้จริง ดนตรีค่อยๆเบาลงเหลือไว้เพียงเสียงหายใจแรงของผู้ขับ และเสียงเครื่องยนต์ที่ยังอุ่นอยู่ ก่อนปิดวิดีโอด้วยคำว่า นี่คือบทที่สองขององค์การเปิดเผย และยังมีอีกมากที่คุณยังไม่เคยเห็น